ปิดฉาก 10 ปี ซอน เฮืองมินประกาศอำลาสเปอร์ เบอร์นี้เพื่อนายโชต้า เจมมิลเนอร์เปลี่ยนไปใส่เบอร์ 20 ให้กับไบรตัน สเปอร์คว้าเปาลิญญาจากบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับย้ายซบกาลาตาสลายถาวรวันนี้ 4 ข่าวตึงๆเลยนะครับเริ่มที่ข่าวแรกก่อนแล้วกันนะครับล่าสุด son heung min นะครับประกาศอำลาสเปอร์อย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย หลังจากหมดสัญญาในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่แฟนบอลสเปอร์หลายคนน่าจะแบบใจหายเหมือนกัน แล้วก็แฟนบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายๆทีมเนี่ยก็อาจจะใจหายเหมือนกันเนื่องจาก son heung min ก็อยู่กับพรีเมียร์ลีกมา 10 ปีแล้วนะครับวันนี้ก็ประกาศอำลาเรียบร้อยอย่างเป็นทางการสถิติกับสเปอร์นะครับ 454 นัดยิงไป 173 ประตูกับอีก 101 แอสซิสต์นะครับแล้วก็ 1 แชมป์ยูโรปาลีกที่ผ่านมานี่เองนะครับส่วนสถานีต่อไปนะครับคาดว่าเป็นเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกอ่ะมาดูครับว่า son heung min ในวัย 33 ปีเนี่ยจะไปเล่นทีมไหนนะครับขอให้พี่แกโชคดีนะครับหนึ่งในตำนานนักเตะเอเชียที่ที่สุดตลอดกาล son heung min ข่าวต่อมานะครับเบอร์นี้เพื่อนายโชต้าเจมมิลเนอร์นะครับจะเปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลข 20 ในฤดูกาลหน้าให้กับไบรตันก่อนหน้านี้พี่แกใส่เบอร์ 6 นะครับโดยการใส่เบอร์ 20 ครั้งนี้นะครับพี่แกต้องการระลึกถึงน้องชายสุดที่รักอย่างเดียโก้โชต้านะครับสมัยค้าแข้งที่ลิเวอร์พูลซึ่งเจมิเนอร์นะครับให้สัมภาษณ์ว่าผมต้องการใส่เบอร์นี้เนี่ยเพื่อให้ความเคารพและให้เกียรติกับเดียโก้โชต้าซึ่งเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่ผมเคยค้าแข้งด้วย และก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเช่นกัน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สวมเสื้อเบอร์ของเขาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าโอ้โหเรียกว่าโคตรซึ้งใจเลยสำหรับท่านรองเจมมิลเนอร์ข่าวต่อมานะครับสเปอร์ปิดดีลคว้าตัวเจ้าปาลินยากองกลางวัย 30 ปีจากไบเยิร์นมิวนิกแล้วเรียบร้อยเป็นสัญญายืมตัวนะครับบวกยังซื้อขาด 30 ล้านยูโรแบบไม่บังคับซื้อนะครับก็เรียกว่าถ้าฟอร์มดีสเปอร์ก็มีสิทธิ์ซื้อขาดใน 30 ล้านยูโรนั่นเองนะครับตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนการตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ปิดท้ายที่ข่าวนี้นะครับล่าสุดวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับย้ายซบกาลาตาสลายถาวรแล้วเรียบร้อยค่าตัว 75 ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญาถึงปี 2029 ค่าเหนื่อยจุกๆเลยนะครับ 15 ล้านยูโรต่อปีนะครับแล้วก็ส่วนแบ่งการขาย 10% นะครับหากกาลาตาสลายขายได้ในอนาคตเนี่ยนาโปลีจะได้ส่วนแบ่งที่ 10% แล้วก็นักเตะนะครับไม่สามารถกลับเล่นที่อิตาลีได้เป็นเวลา 2 ปีด้วยกันนะครับ